สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัด Minecraft ตามสัญญานะครับ เดี๋ยวเราจะอัด Roblox พวกนี้นะครับ เพราะวันนี้ Roblox มันเข้าไม่ได้นะครับ เราเริ่มก็จะมาเริ่มตัดต้นไม้กันเลยนะครับ ต้นไม้มันว้าวว้าวต้นไม้มันก็จะอันนี้หน่อยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ Minecraft จริงๆนะครับ เป็น Minecraft แบบก๊อปนะครับ ทำยาวๆนะครับ ตัดตัดต้นไม้นะครับ ตัดต้นไม้ปุ๊บแล้วเราก็จะมีไม้ประมาณสี่ชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาคราฟนะครับ แล้วเราก็จะมาคราฟอันนี้ อันนี้อีกสามอันแล้วก็นี่อีกสองอันก็จะเพียงพอดีนะครับ
อุ้มรถตัวเองห้องไป
แล้วก็จะ ไม่ครับเออแล้วเราก็จะคราฟขวาแล้วก็ craft pickaxe นะครับ เพราะว่าเราก็จะอืมไปหาแร่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทุบอันนี้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บอ่าเดี๋ยวแล้วนะครับ ต่อไปนี่นะครับอืมผมก็จะขุดไปใต้ดินนะครับ เล่นแบบดรีมครับ เป้าหมายเราในวันนี้ก็คือหาเพชรให้ได้นะครับ หาเพชรให้ได้หนึ่งก้อนนะครับ ว้าว เออ
น้องอยู่ไหน
ไหนแม่น่ารักเป็นสาว เป็นหมาผู้หญิงเหรอแม่อ๋ออ๋ออ๋อเลือดเกือบหมด น้องหมู เราก็จะมาฮะ อ๋อโต๊ะนี่โต๊ะครับผม ผมก็จะคราฟอันนี้แล้วก็ครับนี้ นี้นะครับ เราก็จะคราฟไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งไม้อะกิ่งไม้ผมไม่มีกิ่งไม้เลยถ้าผมจะสร้างบ้านตัวนี้เลย บ้านจิ๋ม บ้านอันเล็กๆชิบบ้านลอยฟ้า อะไรครับมันคือบ้านลอยฟ้าบ้านลอยฟ้าเนี่ยบ้านผมเด็กบ้านผม ทำอะไรเรื่องผม แม่นี่ผมจะเล่นไมน์คราฟ ผมใช้มุกเก่าอีกแล้วแต่แม่ผมจะเล่นแค่จะเล่นไมน์คราฟอะ ปากกัวฮันเทพ โอ้ปากกัวฮันเทพไปละเออ เดี๋ยวก็จะสร้างอะไรแปลกๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมก็จะถือดาบไปก่อนนะครับเกือบว้าว what the ทั่ววัด เล่นอีกยาวๆนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเอ่อ Roblox นะครับขอประมาณหนึ่งมือหนึ่ง หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ประมาณนั้นนะครับหนึ่งร้อยไลค์ โอ๊ย ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ผมก็จะเดินหาหมู่บ้านนะครับ แล้วนี่มันคืออะไร กระบองเพชร อ้าวอ้าวอ้าว ใครรู้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ ว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรต้นกระบองเพชรอะ ก็ต้นกระบองเพชรทำไมมัน ผมมีคำถามนะครับทุกคน ถ้าคุณกด subscribe ผมจะ ผมจะตกเหวนี่แต่ถ้าคุณกดไลค์ผมจะไม่ตกผมผมจะไม่ตกเหวนี่ อ้าวทุกคนทำไมไม่กดล่ะ เนี่ยผมไม่เห็นตกเหวเลย นี่ผมไม่ตกเหวเลย ถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะตกเหวนี่ อ้าวทุกคนกดไลค์ทำไม ทุกคนกดไลค์เหรอทุกคนกดไลค์ไหมทุกคนทำไมต้องกดไลค์ด้วยผมอุตส่าห์พิมพ์อ้าว โอ้ my dream อะ Bye bye dream. You too. โอ้ you โอ้ นี่มันน่าจะ ผมต้องไปเข้าถ้ำตรงนั้นเพราะผมจะไปหาแร่นะครับ เอเมรัล ประมาณนั้นนะครับโอ้ย อืม นี่นะครับ ผมกำลัง ผม ถ้าทุกคนสงสัยว่าผมใช้ skin อะไรนะครับ ผมจะจอดพักตรงนี้ให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ยผมใช้ skin skin หุ่นยนต์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปตรงนั้นเพราะผมสงสัยว่ามัน มันจะมีอะไรทับไม่จริง เฮ้ยมันมันคืออะไรอ่ะทุกคน ทุกคนอาจจะต้องเปิดแสงเดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดแสงแสงของผมนะครับ ถ้ามันเข้าเดี๋ยวผมขอไปนะครับ ผมไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ เดี๋ยว what the fuck ขุดตรงนี้นะครับ ผมยังสงสัยไม่หาย ผมจะไม่ ทิ้งความสงสัยของผม ไปกับของงูนี่ กรุณาเปิดแสงนะครับ มันมีละ มันจะปิดแสงให้นะครับ แสงนะครับ ประมาณนี้ผมก็จะมองไม่เห็นเลย มันจะมืดมาก กรุณาเปิดแสงนะครับ ถ้าผมอยู่ในถ้ำครับ กรุณาเปิดแสงนะครับ ถ้าผมอยู่ในถ้ำ เพราะว่าโอ้บ้า ผมรู้สึกหิว อืม ผมไม่มีเนื้อหมูซะด้วย เดี๋ยวไปล่าล่าอะไรสักอย่างก่อนนะ แล้วก็หรือจะกินต้นกระบองเพชร เอาบอกกินต้นกระบองเพชรก็ได้ เดี๋ยวทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะตายอ่ะ ผมผมหิวมากเลยตอนเนี้ย ผมต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมจะไม่ยอมตาย โอ้ โอ้ นั่นไงปลา ต้องมีหมูหรืออะไรสักอย่างแน่ๆ ไม่ก็เนื้อแมวนะ ตอนนี้แหละไปเลย ผมจะรีบวิ่งไปนะครับ เพราะว่าผมหิวมากๆตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปหาอาหารอีก เร็ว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  Oh my god What did you do? Jungle ผมต้องหาอาหาร โปรดประทานหมูมาให้ผมด้วย ผมแค่อยากได้อาหาร เอาหมูมาให้ผมด้วย หมู หมู หมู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 ขอปะแตงลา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  ผมจะมาอ๋อนั่นไงแกะตื่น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  โอ้เนื้อแกะก็ยังดีอ่ะมานี่เจ้าแกะ เฮ้ยโชคดี มีสองตัวน่าจะกินอิ่มนะ เนี่ยแหละ คน โชคดีจังเลยนะได้กินไม่อิ่มอ่ะ อีกตัวสองตัว แตง เนี่ย ผมจะนอนไม่ได้อ่ะมันต้องเอาเนี่ย นอนไม่ได้ แกะอีกตัว รอดแล้ว มากินซะดีๆ ตอนนี้แหละผมต้อง ขุดไม้อย่างด่วน ผมจะต้องนอน Enderman โอ้ my god Enderman Enderman ทางนั้นเหรอ ครับเตียงทำไมเนี่ยผมอยากครับเตียง no โชคดี โอ้ my god ผมจะไปหา Ender Pearl ตายแกตายซะ โอ้ย ไปเด้อ ตอนนี้ทุลักทุเลที่สุดแล้วครับ มันมีดาบด้วยสิ ไอ้ เจ็บเจ็บโอ๊ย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  ชนะนะอีกโอ้ ตอนนี้นะมันโอ้จะผมจะตายผมจะตายผมจะตาย โอ้ย ทำไมอ่ะเขาไม่ฆ่า ตี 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 ไอ้ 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 ในที่สุด โอ้ยจะตาย หาเนื้ออะไรมาหาที่ไม่ก็อย่าเอาเป็นคนดีแน่ด้วย ว้าวว้าว มันคือตัวอะไรนะครับ ตอนนี้น่ะ ผมไม่ได้พูดเพราะผมลืมนะครับผมขออภัย อ๋อมันมันกินไม่ได้ ก็ต้องไปหาอะไรต้องไปหาอะไร อ้า อุ้ยผมจะตายแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ตัวครับก็ไม่มีอ่ะ ตอนนี้เอาไงดี ตอนนี้ผมก็ไม่มีไม้ด้วยสิ ก็มีอยู่นิดหน่อยด้วยอ่ะ ต้องคราฟอะไรสักอย่างละ นี้ทำให้คนคนตลอด ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็จะไปหาเนื้อให้ผมตัวเองกินเพราะว่าผมเลือกไม่เพิ่มมาเลยเพราะผมเล่นโหมดแบบโหมดปกติแต่ทำไมมันยากขนาดนี้ใช่ไหมใช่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  เมื่อกี้เผลอกดหยุดนะ please เลือดเพิ่มเถอะ ขอละเพิ่ม อืม แกจะเป็นไรต่อไป กิน เลือดเพิ่ม เป็นหนึ่งนะครับ เลือดเพิ่มอ่ะโอ้ดีใจ เลือดเพิ่ม เดี๋ยวผมก็จะไป เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ เออจากอันนี้นะครับจากฮะ โอ้โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวพูดโซเพ หาหาไอ้มาล่อเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ มาหาเหล็กก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จะ ได้เหล็กเยอะเลยนะครับตอนนี้ อืม โอ้ตอนนี้ก็จะอืมตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ ผมกำลังขุดเหล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่อันนี้นะครับผมจะไม่ทำ part ผมจะทำถึง part สามนะครับถ้าทุกคนอยากดู ถ้าทุกคนอยากดูขอให้ถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอันนี้ก็พอนับหนึ่งร้อยไลค์นะครับ หรือผมที่ดีถ้าถ้าดีผมขอหนึ่งพันได้ไหมครับถ้าดีนะครับ ผมขอหนึ่งพันนะครับ ผมขอแล้วนี่ถือว่าผมขอนะเนี่ย ฮะของผมมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมัน เอิ่ม อยู่นะ อ๋อ เดี๋ยว ก็ผมทิ้งแล้วนะ ไม่ดีอ่ะ เอ่อบายนะ คำสาป เอ็กซ์ ดี พอสุเพน X by X D D D แล้วผมครับ แล้วผมจะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ อ๋อ ประมาณนี้ใช่ไหม ปึ๊บ X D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  ตอนนี้เดี๋ยวผมก็หาก่อนนะครับว่า มันจะมีอะไรที่ผมสามารถคราฟได้บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่สักนิดสักหน่อยนะ ครับ แต่ไม่ใช่นะอืม นี่แล้วก็ อืมนี่จะบอกอัพสักกระนังกอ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 ง จุ๊บอืมแล้วก็ปัง นี่เออ นี่นะครับฮะ จุ๊บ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  อีกแล้วตกอีกแล้ว ผมขอยืน เอ เอฟ เค ไปหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ ผมจะให้เลือดมาเต็มก่อนนะครับเลือดผมจะหมด ก็มีไม่มากที่ผมสามารถจะทำได้นะครับ อยากต่อภาคสองไหมครับ ถ้าอยากต่อภาคสอง ขอหนึ่งพันไลค์นะครับหรือหนึ่งร้อยไลค์ก็ได้นะครับ ผมขอหนึ่งพันซับด้วยนะครับ ผมนี่ถ้า อี พี สองนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ